กราบสวัสดีท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ครับคลิปที่แล้วการทำมะนาวนอกฤดูโอ้โหเฉียดแสนเลยนะครับอาจารย์ ครับมาวันนี้ท่านอาจารย์จะสอนเรื่องอะไรเราครับ
ก็มีแฟนคลับถามกันมาอยู่บ่อยเหมือนกัน
ครับ
ไอ้เรื่อง เสริมราก
ครับ
นะกับไอ้เรื่องไอ้ปลูกต้นเดี่ยวดีต้นคู่ดีหรือว่าสามต้นเพราะมันมีกระแส นะในเรื่องนี้กันอยู่
กับพืชอะไรครับอาจารย์
ก็ทุกพืชแหละนะครับแต่ว่า
อ๋อทุกพืชใช่ไหมครับ
อาจจะยกตัวอย่างในตัว ทุเรียนเนี่ยนะครับเพราะว่าทุเรียนก็จะเป็นกระแสอันหนึ่งที่
ครับครับ
มีคนแนะนำไปปลูกต้นคู่ปลูกสามต้นก็มีอะไรเนี่ยนะครับ
ครับอาจารย์
ก็เลยว่าเอามาคุยกันดู
อืม
ให้ทำความเข้าใจไอ้จุดตรงนี้กัน
ครับครับครับ
นะครับ อันหนึ่งก็คือว่า ทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจาก การมอง
ครับ
เฉพาะส่วนที่อยู่เหนือดิน
ครับ
นะฮะแล้วก็ทึกทักเอา
ครับ
เหมาเอา
อืม
นะครับ ก็คือ จะเรียกว่ามโนก็ได้นะ
อืม
ว่า ถ้าไปเพิ่มราก มันก็ เพิ่มพื้นที่หาอาหารอะไรเงี้ยนะคือมันมีสองเรื่องที่ผูกกันมานะก็คือเรื่องของการเสริมราก
ครับ ครับ
นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือปลูกต้นคู่
อืมครับ
หรือว่าสามต้น
ครับ
ต้นเดี่ยวต้นคู่อะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งแรกก็คือ เราต้องไม่ลืมสิ่งที่ผมย้ำมาตลอดว่า ยอดกับรากเนี่ย มันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
ครับ
ก็คือ root shoot interrelationship ตรงเนี้ยนะฮะ
ครับ
คือถ้าเรายึดหลักตรงนี้ได้ปั๊บทุกอย่างมันจะเคลียร์เลย
อืม
ไม่จะแจ่มชัดขึ้นมาเลย
ครับ
นะครับ แต่ว่าในอดีตเนี่ย มัน เรื่องระบบรากของต้นไม้ไม่มีใครสนใจไง
อาจารย์ขออนุญาตครับเมื่อกี้ขอศัพท์เทคนิคอีกทีครับรูทชุด
Root shoot interrelationship
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็คือความสัมพันธ์นะซึ่งกันและกันระหว่างรากกับยอด
อ๋อครับครับขอบคุณครับ
นะครับ โดยผมก็เคยย้ำมาตลอดว่า รากกับยอดตัวเนี้ยนะ
ครับ
มันจะต้องอยู่ในสภาวะสมดุลซึ่งกันและกัน
ครับ
คือต้อง balance กัน เมื่อส่วนหนึ่งส่วนใดหลุด นะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะต้องปรับตาม
อืมครับ
นะครับอย่างเช่นกรณีที่ เราตัดแต่ง นะ ส่วนของกิ่งออกไปมากจนเกินไป
ครับ
รากส่วนหนึ่งก็จะตายไปเพราะว่าอาหารจากข้างบนส่งไปไม่พอเพื่อปรับเข้าหา
อืมครับ
balance สู่จุดตรงนี้
ครับ
นะครับเพราะอาหารจะต้องมาจากใบ
อืมครับ
ขณะเดียวกันเราไถพรวน นะครับไปตัดเอารากบางส่วนออก ใบส่วนนี้ก็จะเหี่ยวหรืออาจจะทิ้งใบไปเพราะว่าปริมาณน้ำกับแร่ธาตุที่จะส่งไปขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ครับ
มัน ลดลง มันหายไป
ครับ ครับ
นะงั้นต้นไม้ก็ต้องปรับเข้าหา สมดุลจุดตรงนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าเรายึดหลักตรงนี้ได้ปั๊บเราจะมองชัดเจนเลยทุกอย่าง
อืมครับ
สืบเนื่องมาจากว่าในอดีตเนี่ยมันมีคำแนะนำเรื่องของการเสริมรากต้นไม้กัน
ครับ
นะเสริมตรงนู้นเสริมตรงนี้อะไรกันเนี่ยนะครับว่า มันไปเพิ่มจำนวนรากนะต้นไม้มันจะ น่าจะหาอาหารได้มากขึ้นได้มากขึ้น
ครับ
นะครับ เอาเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูว่า ความสมดุลระหว่างยอดกับรากเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นเสมอใช่ไหมครับ ในกรณีที่ต้นไม้ ยังมีขนาดเล็กเติบโตช้า นะระบบรากมันยังไม่ได้แผ่กว้างออกไป
ครับ
การเพิ่มจำนวนราก นะเราเสริมรากขึ้นไปเพิ่มจำนวนราก ก็เท่ากับว่าไปเพิ่มพื้นที่ส่วน ของตัวระบบราก นะให้สามารถแผ่ขยายออกไปได้กว้างมากขึ้น นะผลที่ติดตามมาก็คือยอดก็เติบโตได้เร็วขึ้น นะครับก็คือทำให้ต้นไม้ที่เติบโตช้าสามารถเติบโตได้รวดเร็วมากขึ้น
ครับ
นะครับซึ่ง กรณีอันเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดในกรณีของต้นมะยงชิดเนี่ย มะยงชิดหลังจากปลูกเนี่ยต้นจะโตช้ามาก นั้นการเสริม นะฮะการเสริมต้นตอ ของตัวต้นมะยงชิดเนี่ยทำให้เพิ่มจำนวน รากมากขึ้น
ครับ
นะครับทำให้ต้นมะยงชิดที่เติบโตได้รวดเร็วมากขึ้น นะครับ แต่เมื่อต้นไม้เติบโตเต็มที่แล้วนะครับ
ครับ
พื้นที่ส่วนที่จะหาอาหาร คือบริเวณ ที่ต้นไม้เจริญเติบโตอยู่นั้นนะ สภาพดินมัน มีจำกัดไง
อืมครับ
คุณจะเพิ่มไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีทาง นะไม่มีทางได้มากกว่านั้นเพราะว่าพื้นที่มันก็อยู่ตรงนั้นแล้ว นะพื้นที่มันมีจำกัดอยู่ตรงนั้น นะ กับอีกอันหนึ่งก็คือว่า รากต้นไม้เนี่ยนะครับ
ครับ
การเจริญเติบโตของรากต้นไม้มันแบ่งโซนกัน
อืม
มันไม่ได้สานกันนะครับ เพราะนั้นก็เท่ากับว่ามันแบ่งหน้าที่กันคนละช่วงไป
ครับ
นะครับมันไม่ได้สานกัน นะเพราะฉะนั้น ต่อให้เราเพิ่มไปกี่รากก็ตาม แต่ถ้าพื้นที่ในส่วนของปริมาตรของ ดินที่ต้นไม้เจริญเติบโตมันมีจำกัด มันก็ได้แค่นั้นแหละครับ นะครับ
ครับ
งั้นเรามาดู รูปตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับครับ
นะครับ อันนี้รูป ที่ให้ดู นะครับ นะรูปบนเนี่ย เป็นรูป ต้นไม้ต้นเดียวไม่มีการเสริมราก
ครับ
นะครับงั้นระบบรากก็จะมีการแผ่ขยายไปตามขนาดของทรงพุ่ม
ครับ
นะครับ รูปอันล่างเนี่ยเมื่อมีการเสริมรากนะครับ
ครับ
อันนี้ผมเขียนไว้สองรากนะเสริมเข้ามา ขนาดทรงพุ่มก็ยังเท่าเดิมเพราะว่าปริมาตร ของวัสดุที่พืชเจริญเติบโตอยู่เนี่ยมันอยู่ในวงจำกัด
ครับ
นะ งั้นตัวรากเนี่ยมันก็แบ่งหน้าที่กันคนละส่วนไป นะครับมันก็ จะสุดขอบอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับตัวรากกลางก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้
ครับ อืม
นะครับตัวราก ที่เสริมขึ้นมาก็จะอยู่บริเวณนี้ส่วนใครส่วนมันแต่ว่ามันจะไม่สานกัน
อ๋อไม่สารนะครับ
นะมันจะไม่มีการสานกันเพราะฉะนั้นต่อให้เราเพิ่มไปกี่รากก็ตามเมื่อโตเต็มที่แล้วเนี่ย
ครับ
ผลลัพธ์ก็คือมันไม่ได้ช่วยอะไรได้มากขึ้น
ครับ
นะครับ การเสริมรากอาจจะมี ส่วนอันหนึ่งที่จะช่วยก็คือว่ากรณีที่มีปัญหาเรื่องของ โคนเน่าหรือรากเน่า
ครับ
หรือว่ารากเสียหาย
อืม
นะอันนี้เราก็สามารถที่จะเอารากใหม่เข้าไปทดแทน นะครับ
หมายถึงรากเดิมอะเน่า
รากเดิมเน่าเสียหายเคยเขียนในบทความอยู่เหมือนกันนะใน108คำถามเนี่ย รากของต้นส้มเนี่ย นะที่เสียหายจากตัวการใช้ไกลโฟเซต นะรากจะแห้งตาย
อืมครับ
แบบถอดปลอกเพราะฉะนั้น ราก อันนั้นก็เสียหายไปแล้ว นี้เราต้องไม่ลืมอีกอันหนึ่งว่า รากต้นไม้กับกิ่งไม้เนี่ย
ครับ
มันสัมพันธ์กันทางแนวดิ่ง ก็คือรากใครกิ่งมัน เพราะฉะนั้น กิ่งไหนที่มีอาการ นะ ถ้าเรา ขุดดินทำแนวดิ่งลงไป
อืม
นะเราจะเห็นว่ารากตรงนั้นเสียหายหรือไม่ก็เปลือกโคนต้นเสียหาย
ครับ
นะหรือว่ารากเนี่ยเสียหาย
ครับ
ในแนวดิ่งก็คือรากใครกิ่งมันเฉพาะกิ่งเฉพาะรากนั้นๆในทิศ
ครับ
แนวตั้งฉาก
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในตัวรากมันก็แบ่งหน้าที่ การทำงานในกิ่งของใครกิ่งมัน
ครับ
นะครับนี่ในกรณีที่ มีอาการโคนเน่าหรือรากเสียหาย เราก็ใช้การเสริมรากตัวเนี้ยเข้าไปทดแทนในตำแหน่ง
ครับ
ในทิศนั้น นะครับเราก็จะได้รากใหม่เข้ามาทดแทนแล้วก็ถ้าเป็นกรณีของโคนเน่ามันก็จะบายพาสส่วนที่เน่า
อืมครับ
นะ งั้นอาหารก็สามารถส่งไปเลี้ยงรากได้รากก็สามารถส่งขึ้นมา เลี้ยงกิ่งในแนว ทิศนั้นได้
ครับ
นะครับ
ครับ
งั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่ารากใครเนี่ยกิ่งมัน นะอันนี้เป็นกรณีเรื่องของการเสริมราก
ครับ
นะครับก็ต้นเล็กอาจจะได้ประโยชน์ นะทำให้ต้นไม้เติบโตเร็วขึ้น แต่เมื่อต้นโตเต็มที่แล้ว การเสริมรากเข้าไปเพื่อหวังประโยชน์ตรงในเรื่องด้านนี้คงไม่เกิด
ครับ
แต่อาจจะ ใช้ในกรณีนะของ ปัญหาที่เกิดจาก เปลือกโคนต้นเสียหายหรือว่ารากเสียหายใน
อืม
ทิศนั้นๆได้
ครับครับ
นะครับ มาอีกกรณีหนึ่งนะซึ่งก็ลักษณะก็ใกล้เคียงกันนะลักษณะแบบเดียวกัน เกิดมีแนวความคิดว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยปลูกต้นคู่ดีไหม
อืม
นะหรือว่าปลูกสามต้นดีไหมมันจะได้มีลำต้นเพิ่มขึ้นมีรากเพิ่มขึ้น
ครับ
นะ ก็มีคนนำไปปลูก นะ ในทุเรียนก็มีทั้งปลูกสองต้นปลูกสามต้น แล้วมี สิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้เกิดไขว้เขว นะครับ เพราะหลายๆท่านเนี่ยที่ทำไปแล้วเนี่ยอาจจะผิดพลาดไปแล้ว แต่ไม่ยอมรับในสิ่งตรงนั้น
ครับ
แล้วไปแนะนำคนอื่นอีก ไอ้ตรงเนี้ยนะมัน ขออย่าทำให้คนอื่นเสียหายเลย
อืมครับ
นะยังไงขอแนะนำว่าปลูกต้นเดี่ยว
ครับ
นะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ว่า รากใครกิ่งมันแล้วรากมันแบ่งโซนกันนั้นต่อให้เราปลูก2ต้นหรือ3ต้น ปริมาณราก มันก็หารกันเหมือนกันมันก็หาร2หาร3ตามอาณาบริเวณ เพราะว่า ปริมาตรของดินที่รากเจริญเติบโตมันมีจำกัดอยู่ตรงนั้น ผมไปเจอกรณีอันหนึ่งนะอันนี้ปลูกต้นเดี่ยว นะทำให้ได้ข้อคิดตรงนี้ออกมาว่า ถ้ากิ่งเสียหาย รากตรงนั้นก็เสียหายด้วยหรือว่ารากเสียหายตรงนั้นเสียหายกิ่งตรงนั้นก็เสียหายด้วย
ครับ
ไปเจอต้นส้มที่จังหวัดชัยภูมิ นะครับอยู่บนเขาอะไรครับ เหนือน้ำตกตาดโตนขึ้นไป
อืมครับ
นะ อำเภอแก้งคร้อนะ
ส้มอะไรนะครับอาจารย์
เป็นส้มโชกุนสายน้ำผึ้งนี่แหละครับ
ครับ ครับ
แปลงนั้นเนี่ยค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ประมาณ200ไร่
โอ้โห
มันมีช่องลมอยู่ช่องหนึ่ง นะ ทางสวนก็ปลูกไม้บังลมแล้วปลูกต้นสน นะสนปฏิพัทธ์บังลมแล้ว ปรากฏว่า ไอ้ เนื้อดินตรงนั้นเนี่ย มันแย่มากมันเป็นหินมาก
ครับ
ไอ้ต้นสนปฏิพัทธ์ก็ไม่ยอมโต
อืม
นะไม่ยอมโตและขณะเดียวกันตรงนั้นก็เป็นช่องลมเป็นซอกเขาที่ลมมันกันโชกโผล่มาพอดีเลย
ครับ
ตรงนั้นจะมีอยู่ประมาณ2แถวหรือ3แถวเนี่ย ต้นหัวแถวนะ1หรือ2ต้นเนี่ยจะได้รับความเสียหายก็คือใบหายหมด แล้วลมกันโชกมาเนี่ยใบจะร่วงหมด
ครับ
เมื่อ ต้นได้รับความเสียหายเนี่ย ใบหลุดร่วงไปเนี่ยอยู่บ่อยครั้งเนี่ยทำให้กิ่งนั้นอยู่ไม่ได้กิ่งนั้นตาย
อืมครับ
เพราะว่าโดยเฉพาะต้นริมเนี่ย ต้นส้มนั้นจะเหลือกิ่งอยู่แค่ครึ่งต้น ด้านที่รับแรงลมตรงหัวแถวรับแรงลมเนี่ย จะหายไปเลยไม่มีกิ่งเลย
ครับ
นะครับมีอยู่ครึ่งเดียว พอขุด นะต้นขึ้นมาดู รากก็มาอยู่ครึ่งเดียวเหมือนกันมาอยู่ครึ่งต้น
ครับ
ซีกฝั่งทางด้านที่ไม่มีกิ่งนั้นก็ไม่มีรากอยู่เลย ทำให้เราได้ข้อคิดในตรงนี้ขึ้นมานะครับว่า รากใครกิ่งมันแล้วก็ยืนยันชัดเจน เหมือนกับเมื่อกี้ที่บอกว่ารากเสียหายกับกิ่งนั้นก็เสียหายในทิศทางนั้น
อาจารย์ตรงนี้ขออนุญาตครับ กิ่งเสียหายทำให้รากหายไปหรือรากเสียหายทำให้กิ่งหายไปครับ
ในกรณีอันนี้ กรณีที่โดนลมเนี่ยกิ่งเสียหาย
ครับ อ๋อกิ่งเสียหาย
ครับ
แล้วทำให้รากหายไป
แล้ว มารากหายไปทำให้รากนั้นตายไปด้วย
อ๋อ ครับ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 
นะครับแต่ในกรณีที่บอกว่า รากโดนไกลโฟเซตอันนั้นรากเสียหายกิ่งเสียหาย
อ๋ออันนั้นรากก่อน
ครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกไง มันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
ครับ
นะระหว่างยอดกับรากเรารากใครกิ่งมันเราต้องยึดตรงนี้
ครับอาจารย์
และนี่ในกรณีของการปลูกต้นคู่ นะครับ
ครับ
ต้นก็จะแบ่งหันสองเหมือนกันเหมือนกับเราผ่ากลางต้นลงมาเพียงแต่ว่าลำต้นแยกกันเป็นสองส่วน
ครับ
เมื่อลำต้นแยกกันเป็นสองส่วน นะ ลำต้นกลางก็มีขนาดเล็กลงอย่างกรณีของทุเรียนเนี่ย เราต้องเลี้ยง leader ขึ้นมา
ครับ
นะครับ leader ตัวนี้นะลำต้นกลางตัวเนี้ยมันก็เล็กลงเพราะมันหารสอง ทำให้แขนงที่ได้ก็เล็กลงตามไปด้วย เมื่อแขนงเล็กลงเนี่ยการรับน้ำหนักของลูก มันก็ไม่ดีเท่ากับ ลำใหญ่
ครับ
นะครับ ยิ่งถ้าหารสามด้วยยิ่งแล้วใหญ่
หมายถึงสามต้นต่อหนึ่งหลุม
สามต้นนะครับ
อืมครับ
สองหนึ่งจุดนั้นรากก็แบ่งก็หารสาม เหมือนกันกิ่งก็หารสามเหมือนกัน
ครับ
เพราะต้นทุเรียนเนี่ยลองสังเกตดูก็ได้บางครั้งไม่ได้ปลูกสองต้นหรอกแต่ว่าปลูกต้นเดียวแต่ปล่อย ให้กระโดงขึ้นมาเบียด
อืมครับ
นะครับมี leader อยู่ลำต้นกลางอยู่แล้วก็ปล่อยให้กระโดงขึ้นมาเบียด นะเพราะมันก็เหมือนกับเป็นปลูกต้นคู่ล่ะ งั้นกิ่งด้านในเนี่ยจะหายหมดละ
อืมครับ
นะกิ่งด้านในที่โผล่มาจะไม่สามารถเติบโตแล้วก็จะตายไป
ครับ
มันก็คือแบ่งครึ่งอีกเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนอันหนึ่งเรามาดูรูปตรงนี้ดู นะครับ อันบนสุดเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็น ลำต้นเดี่ยวเราจะเห็นลำต้นค่อนข้างใหญ่แขนงค่อนข้างใหญ่
ครับ
นะครับ ต้นที่สองเนี่ยปลูกแบบต้นคู่
ครับ
นะครับขนาดของลำต้นก็จะเล็กลง แขนงก็จะหาร สองเหมือนกันก็คือแบ่งซีกกันเมื่อกิ่งแขนงก็จะเล็กลงเพราะลำต้น นะลำต้นกลางมันเล็กลง
ครับ
นะครับ ในทำนองเดียวกัน รากมันก็แบ่งกันเป็นสองซีกเหมือนกัน ซีกใครซีกมัน
อืมครับ
นะครับ ยิ่งถ้าปลูกสามต้นนะต้นยิ่งเล็กลง เหมือนกับผ่าสามเลย
ครับ
นะครับงั้นกิ่งก็ยิ่งเล็กลงไปอีก นั้นทุเรียนเนี่ยถ้าแขนงเล็กเมื่อไหร่เนี่ยปัญหาตามมาเยอะมากก็คือกิ่งฉีก แล้วต้องมาโยงกิ่งกัน นะครับ เพราะไม่งั้นโดนลม นะคงร่วงหมด
ครับ
มันก็จะยิ่งปัญหาเพิ่มปัญหามากขึ้นไปอีก
ครับอาจารย์
นั้นระบบรากตัวนี้ก็จะหาร3อีกเหมือนกัน
ครับ
นั่นก็เลย เอาตรงนี้มาสรุปให้ฟังกัน
ครับ
นะครับว่า ยังไงขอเป็นต้นเดี่ยว นะครับขออย่าเป็นปลูกต้นคู่เลยหรือปลูก3ต้นเลยขอปลูกเป็นต้นเดี่ยว
ครับ
เพราะเราเห็นอยู่แล้วนะครับ ยังไงขอให้ยึดเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างยอดกับราก
ครับ
นะยอดกับรากตรงนี้จะต้องอยู่ในภาวะสมดุลกันเสมอ
อาจารย์ครับกรณีนี้ถ้าเกิดเจอเกษตรกรถามว่าเอ้าก็ผมปลูกต้นคู่มันก็ได้ผลผลิตนี่
ครับ มันไม่ได้เถียง
กรณีนี้มันจะมี ไม่ได้เถียงใช่ไหมครับ
ไม่ได้เถียงครับ
แล้วมันจะมีข้อเสียอะไรบ้างครับถ้าต้นคู่
ก็ปัญหาคือ
ต้นทุน
ลำต้นมันเล็กลงไง
ต้นทุนการผลิตด้วยไหมอาจารย์
ต้นทุนเรื่องค่าแรงงานเนี่ย
ค่าแรงงานใช่ไหมอาจารย์
เพราะแขนงมันเล็กลงไง
ครับ
เมื่อแขนงมันเล็กลงเลยการรับน้ำหนักลูกเนี่ยมันรับได้ไม่ดีเท่ากับ
ครับ
กิ่งใหญ่ไง
อาจารย์กรณีหมายเลข2เนี่ย <coughs> ผมถามหน่อยว่าถ้าแดงเนี่ย
ครับ
เป็นทิศ ตะวันออกแล้ว สีเขียวเป็นทิศตะวันตกเนี่ยอาจารย์สองต้นเนี่ยมันจะโตเท่ากันไหมครับ
มันจะโตเท่ากัน
มันจะโตเท่ากัน
แต่ว่าต้นตะวันตกเนี่ย
ครับ
นะมีโอกาสอาจจะได้รับปัญหาเรื่องของ sunburn
มากกว่า
ครับ
อ๋อครับ
เพราะก็แนวของแสงแดดเนี่ยในช่วงหน้านี้แหละนะหน้าหนาวนี่แหละครับ
ครับ
นะช่วงตะวันอ้อมข้าวเนี่ยมุมแดดมันจะจี้ลงทางด้านทิศนี้มากกว่า
ครับ อืม
มันปัญหา sunburn ก็คือใบไหม้ทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ย นะมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายจากแสงแดดได้มากกว่าทางทิศตะวันออก
อาจารย์ที่พูดเมื่อกี้เรื่องตะวันอ้อมข้าวหรือ
ครับ
sunburn มันมีอีกกรณีหนึ่งที่เรียกว่าสถานหนาวเนี่ยมันกรณีเดียวกันไหมครับ
ไม่ใช่
คนละอันกัน
นะถ้าหนาวอันนั้นเป็น chilling injury
ครับ
นะ chilling injury นี่เป็นอาการที่พืชได้รับ ความเสียหาย
ซึ่งเป็นหน้าหนาว
อาจจะไม่จำเป็นต้องหน้าหนาวก็ได้หน้าอื่นก็ได้
อ๋อครับ
ในตู้เย็นก็ยังเกิดได้เลย
ครับ
นะครับ ก็คืออุณหภูมิที่ต่ำ นะแต่ว่าสูงกว่าจุดเยือกแข็งนะ
ครับ
ยังไม่ถึง0 องศา แต่ว่ามีผลทำให้เซลล์พืชเนี่ยเสียหาย ตัวอย่างชัดเจนที่สุดคุณลองเอา กล้วยเนี่ย นะใส่ลงไปในตู้เย็นเนี่ย
ครับครับ
นะ ปกติกล้วยเนี่ยถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า15หรือ14องศาเนี่ยมันจะอยู่ มันจะทนไม่ค่อยได้ละ
ครับ
พอตู้เย็นเนี่ยถ้าเป็นช่องผักก็ประมาณ8องศาถึง10องศา อันเนี้ยก็คือความเย็นที่ไปก่อให้เกิดความเสียหายทำให้เกิดอาการ browning ก็คือจุดสีน้ำตาลขึ้น
อืมครับ
เปลือกสีดำเปลือกสีน้ำตาล
ครับ ครับ
นะครับ ก็ทุเรียน ผลทุเรียน ถ้าไปแช่ในห้องเย็นโดยที่ยังไม่ทันได้สุก
ครับ
นะเกิดอาการ chilling injury พวกนี้นะ เวลามาบ่มไม่ยอมสุก
อืม
นะครับมันมีลักษณะแบบนั้น
ครับอาจารย์
หรือว่า อย่างพวก ผลแตงเนี่ยนะก็จะเป็นรอยยุบลงไป
ครับ
นะครับ มันเกิดขึ้นได้ทั้งจากในแปลง
อืมครับ
นะหรือว่าในหลังเก็บเกี่ยวใน
ครับ
ห้องเย็น
ครับ
นะครับก็ เมื่อสัก 3-4 ปีก่อนนะ มี เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงมหาชนก
ครับ ครับ
นะ สวยผลสวยมาก
ครับ
ส่งไปให้ห้างห้างหนึ่ง นะครับเสร็จแล้ว พนักงานไม่รู้เอาไปเก็บใส่ ในช่องผัก
ครับ
นะ ช่องที่เขาเก็บผักนะผักเมืองหนาวเนี่ย
ครับ
มันก็อยู่ตรงประมาณเรา 4-5 องศา
ครับ
แค่วันเดียวแหละครับออกมาเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นสีน้ำตาลหมดเลย นะ
ครับ
ก็เป็นอาการสะท้านหนาวหรือที่เราเรียกว่า
อืม
chilling injury
อ๋อครับอาจารย์อีกนิดนึงครับอาจารย์เคยสอนผมจำได้ว่าอาจารย์เรียกว่าซันสกา
นะครับ Sun scald
ซัน ซันสกาวนะครับ
sun scald
กับ sunburn นี่คนละตัวใช่ไหมครับคนละตัวนะครับอาจารย์
คนละตัว นะ sun scald นี่เป็นอาการตายนึ่ง
แต่นึ่งนะครับ
แต่ถ้า sunburn นี่เป็นอาการแดดเผา
อาจารย์ sun scar นี่เป็นศัพท์เทคนิคหรือเป็นการอธิบายเฉยๆไหมครับ
เป็นศัพท์เทคนิคอยู่แล้ว
เป็นศัพท์เทคนิคเลยนะครับครับ
นะครับ เป็นอาการตายนึ่งนะครับ
อืม
อาการ sunburn เนี่ยมันจะเกิดขึ้น ใช้เวลา
ครับ
อาจจะเป็นชั่วโมงหรือเป็นวัน
ครับ
แต่ sun scald เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเพียงแค่ไม่กี่นาที
อ๋อ
ครับคืออาการเหมือนกับถูกไอน้ำร้อนลวก
ครับ
นะและบ้านเราจะเห็นได้นะโดย วันที่มี ฝนตกหนัก
ครับ
ความชื้นสูงแล้วเสร็จแล้วได้รับแดดจัด
อืม
แต่เปรี้ยงๆเลยนะคือฟ้าใสเลยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ความชื้นในอากาศสูงทำให้ใบเนี่ยคายน้ำออกไม่ทัน
ครับ
คายน้ำออกได้ไม่พอแดดจัดใบต้องรักษาอุณหภูมิของใบ
ครับ
นะเพื่อที่จะ ระบายความร้อนออกจากใบ
ครับ
แต่เมื่อความชื้นสัมผัสในอากาศสูงมาก
อืม
นะ80กว่า85อย่างเงี้ย
ครับ
90องศาไอ้ 90% อย่างเงี้ยนะ ใบไม่สามารถระบายน้ำออกได้
เพราะว่า
ไม่สามารถคายน้ำออกเพื่อคลายความร้อนเพราะ
อืม
ใบเนี่ย ควบคุมอุณหภูมิของตัวเองด้วยการคายน้ำ
ครับ
ไปกับไอน้ำที่ปล่อยออกมา
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าความชื้นสัมผัสในอากาศสูงนะ ค่าของ VPD เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยนะ
ครับครับ
Vapor Pressure Deficit เนี่ยความแตกต่างของ ค่าความชื้นดับสัมผัสเนี่ย ทางในอากาศเนี่ยมันแตกต่างกันไม่มาก
ครับ
พอต่างกันไม่มากการเคลื่อนย้ายออกจากใบมันก็ช้าลงทำให้ ใบเนี่ยอุ้มความร้อน
ครับ
ไอน้ำเนี่ยอุ้มความร้อนเหมือนถูกไอน้ำร้อนลวก
ครับ
นะครับแต่ถ้าความแตกต่างเนี่ยความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำลงมา มันก็ระบายความร้อนออกได้อย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว ปัญหาตรงนี้ก็ยังไม่เกิด
อืม ครับครับ
มันจะเกิดขึ้นในใบเพียงไม่กี่ใบหรอก นะครับหรืออาจจะเกิดขึ้นบนผลก็ได้ แต่ว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นมาก
อืมครับ
นะครับเป็นช่วงเวลาแป๊บเดียว อาจจะเป็นแค่นาทีหรือ2 นาทีเหมือนไอ้น้ำร้อนลวก ถ้าอยากรู้ง่ายสุดนะครับ ลอง เด็ดใบพืชมา
ครับ
ตัดใบพืชมา แล้วเสร็จแล้วนะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะฮะเก็บใส่ถุงพลาสติกมัดปากถุงให้แน่นปล่อยไว้กลางแจ้งตากแดดแป๊บเดียวจะเห็นอาการเลย
อ๋อครับครับ
บางคนก็เรียกอาการใบม้าน
อืม
แต่จริงๆแล้วลักษณะมันเหมือนถูกไอน้ำร้อนลวก
ครับอาจารย์กรณีนี้ถ้าอยู่ดีๆในช่วงเดือนเมษาอุณหภูมิ38เซลเซียสแล้วฝนตกลงมา คราวนี้พอฝนตกมาความชื้นข้างนอกในบรรยากาศเนี่ย80%แต่ที่ใบเนี่ยอยู่ที่40-60%จะแก้ยังไงครับ
คงจะแก้ลำบากเพราะว่าเราไม่ทันตั้งตัว
ครับ
เพราะมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นมาก
อาจารย์แล้วตรงนี้เราดูความชื้นในใบยังไงหรือเราดูแรงดันอาจารย์ แรงดันน้ำอะไร
ก็ปกติความชื้นในใบมันก็ถือว่าเป็น 100% อยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะความชื้นสัมผัสใน
อ๋อต้องเป็น 100% ครับอาจารย์
ใบเนี่ยมันถือเป็น 100% อยู่แล้ว
ครับ
นะแต่มันระบายออกมาไง
อ๋อ
มันถ่ายเทออกมามันอยู่ที่ว่าความชื้นสัมผัสในอากาศเนี่ยมันสูงหรือต่ำถ้าความชื้นในอากาศเนี่ยมันสูงมากมันก็คายน้ำไม่ออก
ครับ อืมครับครับ
ค่า VPD ก็ไม่ก็นิดเดียวเอง
อืมครับครับ
เห็นไหมมันเพราะความแตกต่างไงความแตกต่างมันไม่เยอะ
ครับครับ
นะครับ ครับก็เป็น เรื่องเพิ่มเติมเข้ามา
ครับ
นะครับ อย่างน้อยที่สุด เราก็ได้ข้อคิดว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยนะ
ครับ
ต้องไม่ลืมว่ายอดกับรากต้องสัมพันธ์กันแล้วสิ่งที่จะแนะนำก็คือขอให้ปลูกต้นเดี่ยว
ครับ
นอกจาก ประหยัดกิ่งพันธุ์แล้วนะครับการจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะตามมาเนี่ยมันยังต่ำกว่าด้วย
อืมครับ
นะครับจัดการง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นอย่าไป
ครับ
มโนว่ามันได้จำนวนต้นมากขึ้นอะไรมากขึ้น ครับขอให้ยึดเป็นต้นเดียว
ครับมาวันนี้ได้ความรู้จากพระอาจารย์นะครับอย่างเต็มที่แล้วก็ลึกเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ให้ความรู้ดีๆเช่นนี้นะครับอาจารย์
ครับ
ครับหวังว่าคราวหน้าอาจารย์จะให้ความกรุณาอีกนะครับ
ได้ครับก็
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงที่ให้ความรู้ครับ
ครับตอบสนองแฟนคลับครับ
<laughs> ครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ